บ้านเดี่ยวนะครับ พื้นที่ 79 ตารางวาในพื้นที่ทั้งหมดนะครับ บ้านตรงนี้เป็น6คูณ6เมตรยังทำไม่เสร็จนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศข้างๆ ก็ถม ดินเรียบร้อยนะครับ สูงขึ้นมาจากถนนนี่นะดูความสูงถนนนะ ก็เกือบเกือบ50 เซนนะครับ น้ำไม่ท่วมแน่นอน เหลือมาปรับแต่งดินอีกนิดหน่อยนะครับ ตรงนั้นดินที่เป็นกองตรงนั้นก็คือเตรียมไว้สำหรับตรงมุมนะครับรถจะเข้าไม่ได้เดี๋ยวจะย้ายขนของเข้าไป โอเคมาดูสภาพข้างหน้านะครับ นี่ถนนนะครับ ตรงนี้จะเป็นสหกรณ์นะครับ ตรงนี้เป็นหน้าค่าย ซอยที่อยู่ร่มรื่นมากนะครับ โอเค นี่นะครับ สนใจเข้ามาดูที่ดินได้นะครับ เข้ามาแปลงดูที่ดินได้เลย